ต่างๆที่มีประโยชน์
แมนค่ะ
อยากได้ของขวัญปีใหม่บ่เจ้า
อยากได้แล้วเนาะให้ยัง
โอ้หลายคนอยากได้ของขวัญปีใหม่อีกหนึ่งหน่วยงานที่น่ารักเช่นเดียวกันครับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่23สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ส่งมอบงานโครงการต่างๆมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ปี66ให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ
พันเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่23สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับเปิดลงพื้นที่ปฏิบัติราชการส่งมอบโครงการตามแผนงานประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 6 โครงการ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยบ่อซืนอำเภอปากส้มและตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องประชาชนประจำปี 2566 ของกระทรวงกลาโหมทั้งนี้ครับยังฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนให้รักษาสุขภาพและมั่นออกกำลังกายให้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทั้งนำความห่วงใยของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาถึงลูกหลานบ่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดครับและให้กำลังใจพี่น้องประชาชนว่าหน่วยงานบัญชาการทหารพัฒนาเป็นที่เพิ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสครับ
ค่ะสำหรับโครงการตามแผนงานประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 6 โครงการที่มีการส่งมอบประกอบไปด้วยโครงการปรับปรุงผิวทางจราจรลูกรัง 2 หม่องค่ะอยู่ที่จุดบ้านห้วยบ่อซืนหมู่ที่ 4 และหมู่ 6 ตำบลห้วยบ่อซืนอำเภอปากชมโครงการขุดลอกแหล่งน้ำเดิมที่บ้านธาตุหมู่ที่ 1 ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานโครงการส่งเสริมกลุ่มโคเนื้อให้ 2 พื้นที่ได้แก่กลุ่มบ้านห้วยบ่อซืนหมู่ที่ 1 ค่ะและหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยบ่อซืนอำเภอปากชมเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ